เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหนังสือเลือกใช้นะครับคันนี้สภาพกิ๊บๆเลย เครื่องเกียร์ดี สีสวย เงาฉ่ำทั้งคัน บอดี้ก็สวยไม่มีชนหนักครับ Civic Dimension หนึ่งจุดเจ็ด เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ รถปี ศูนย์สอง นะครับ แม็กสวยครับเงาวับเลย ยางก็ยังดอกดีล้อหล่อเลยนะครับ ไปขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างไฟฟ้าใช้ได้ครบ ประตูเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นเพลงเพราะครับ โดยรวมแล้วก็ใช้ได้ครบทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้ครับ กับราคาถูกๆ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานกันคุ้มๆ เบาะกำมะหยี่เดิมๆโรงงาน ไม่ขาดไม่โทรมทั้งข้างหน้าข้างหลัง สวยครบคุ้มนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน คันนี้อยู่ลำปางครับ ตัวเมืองลำปาง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องสวยๆครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ